เอ้า อยู่กับพี่ เฮ้ยคนหน้าพี่เลยเฮียโดนเห็นว่ะ โหล
โอเคพี่
กำลังวิ่งไป
พี่คือเลขสองแล้วเนี่ยใช่ไหม
แสดงว่าตี้มันอะดิ
โอ้โหแม่งมาหน้ากูเลย แตก แตกสองแล้วฮัลโหล
กำลังวิ่งไปพี่
เพื่อนมาอยู่ฝั่งนู้น เพื่อนมาอยู่ฝั่งนู้นนะคนนึงอ่ะชุดดำๆอ่ะเออนั่นแหละ ตรงเนี้ยรู้ศพได้สองศพ มันมาแล้ว เฮ้ยนั่นหอกายต้าใช่ไหม มันมาชิดแล้วอะโหล
โอเคพี่
โดนเลือดไหลเลือดไหล ยัดไปเลยระเบิดอ่ะ ตาย ตายตายออกมาช่วยหน่อย
โอเคได้พี่
เจ็บหนัก
ต้องปีนตรงไหนอะตรงนี้เหรอเฟิร์ส
เฮ้ย
ปีนได้ปีนได้
เพื่อนมาอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เห็นปะช่วยกันยิง พุ่มมันอ่ะ ผมยิงไกลอยู่นี่
ออกไป
มาหาพี่มาหาพี่
ทาวเวอร์ทาวเวอร์
หากำบังแอบด้วยหากำบังแอบด้วย
ผมปั๊มยาแป๊บนึงนะ
ใครเก็บฮาคิไปแล้วอ่ะพวกเราอ่ะ
ผมเก็บผมเก็บผมเก็บ
โอเค
ผมสแกนนะ
สแกนเลยหลังเราเข้าป่ะมันเหลือตัวนึงอ่ะ
มีหลังเราคนนึงมีหลังเขามีหลังเราตรง
รีบไปรีบไปเคลียร์หลังก่อนคนนึงไปเคลียร์หลังก่อนไปเคลียร์หลังก่อน
หลังตรงนี้ตรงหลังไอ้ตรงอันนั้นไอ้บ้านขาวๆอ่ะ
เอ้า
เอา
อ๋อกูวางแถบไว้มันตายมันชุบไกล กูวางแถบไว้มันชุบผิดคน โหเรามั่วไปหมดเลยวะ เฮ้ยฝั่งนี้มา
วิ่งไปไหนวะ ไห้ไม่ตามมันด้วย
เฟิร์สมันวิ่งไปไกลแล้วฝั่งนี้มาใกล้แล้วเฟิร์ส
ตาย พี่สามตายไปอ่ะ ระวังถังแดงระวังถังแดงระวังถังแดงไอ้หนึ่ง ถอยออกมาถอยออกมาพี่ยิงก่อน เนี่ยมันซ้ำอ่ะออกไปเลยต้าชาร์จชาร์จชาร์จออกไปเลี้ยวขวาเจอเลย เห็นนาคีที่หล่นปะ เฮ้ยถอยออกมาต้า
ยิงลูกพี่ลูกปืนไอ้เหี้ยเลย
โอ้ยชุบพี่ได้ปะ อะไรวะเนี่ย
ได้
ชุบได้ไหม
ผมชาร์จมันพี่
ดูให้
เอาเลย เลิฟช็อตไอ้เฟิร์สเหลือเองคนเดียวเหลือเองคนเดียวเหลือเองคนเดียวเฟิร์ส
โอ้มันบอมตายคู่พี่เลิฟช็อตเลิฟช็อต
ดีอยู่เพื่อนอีกคนนึงมันคบไกล เพื่อนมันอยู่ไกลมากอีกตัวนึงอ่ะ ตายไอริปเปอร์ตายที่นี้เคลียร์ เฮ้ยไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ มันชุบแล้ว
โอ้ยแป๊บนึงนะผมดับไฟกัน
ตาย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  ตรงนี้น่าจะหมดอ่ะ
เหมือนมันยิงกันนะพี่
เหรอเหมือนมันยิงกันเองปะ
อุ้ย
เฮ้ย
ขึ้นไปแล้วดิ สลักพี่ตรงนี้
ตา
ครับ
ตรงนี้
มาแล้วพี่
แตกแตกสองเหลือตัวเดียว
ฝั่งนู้น แข่งวะตัว
เหลือตัวเดียว
อยู่ข้างบนชั้นสองชั้นสองหน้าผม
ท้าย
เจ็บแล้วพี่
มันหนีไหม
มันหนีมันหนี
โอ้คนนึงโซโล่จริงด้วย มันเหยียบแท็บ เอาให้จบเอาให้จบ
ตายพี่
โอเคจบสวย
สวย
ผมมีบอมแลนนะชัน
สอนหน่อยต้า
เอาปืนพกดีกว่าเก็บ quest
พี่ปาระเบิดลวงนะ ซ้ายหน่อย
ได้พี่
เงียบว่ะ
ขึ้นเลยเหรอ
เออ ไม่มีเสียงเท้าวิ่งอ่ะขึ้นเลยขึ้นเลยพี่ซ้อนอยู่
ขึ้นเลยใช่ไหม
หลัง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 
โอเค
พี่ผมเจอ
ตายต้า
โอเค
โอเค
พี่ผมข้ามผิดแป๊บนึงนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยข้างล่าง
ข้างไหนข้างล่างหรือข้างบน
รถตู้ น่าจะข้างล่าง
ระเบิดต้าระวังระเบิด
โอเคพี่ ผมปั๊มยานะพี่
ทำเลย
ผม reload กระสุนแป๊บ
กูเผาเพื่อนมัน ระเบิดถอย
ยังอยู่ยังอยู่
ถามแค่นี้ โอเค
แต่ว่ามันปาโชกมาพี่
เออโอเคแค่เผาไม่ได้แค่นั้นแหละไม่เป็นไร
หน้าต่างมันยังอยู่ป่ะในบ้านเดิมอ่ะ
ตาย ตายตีนี้หมด
โอเคพี่ เดี๋ยวผมสแกนให้อีกรอบ
เอาเลยสแกนเลย อยู่หน้ากองฟางบนน่ะคนหนึ่งแล้วก็ข้างล่าง2 NE
โอเค ตายใกล้
แตก
บ้านแดงพี่ตาบ้านแดง
โอเค
ตรงนี้ตัวหนึ่งหน้ากองฟาง โดนปะ
บ้านแดงเจ็บบ้านแดงเจ็บมาก
หนึ่งนัด ตาย
เหลืออีกหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่
เจ็บเจ็บเจ็บ149
ตายพี่
สวยสแกน เคลียร์หมด
เสียงเดินผ่านแก้วนี่เสียงบอสเดินหรือเสียงคนเดิน
เออทำบอสดิ มันอยู่บนหลังคานะ
โอเคพี่
ตาย เฟิร์สขอกำลังเสริมหน่อย อยู่ตรงนี้สองตัวเลย
ผมวิ่งไปแถวพี่อ่ะ นะ
Love shot เอ้ยไม่ตาย What the fuck เสริมหน่อยเสริมหน่อยเฟิร์ส
ตายแล้วพี่
เออมันตายป่ะชุบพี่ได้
พี่ตาชุบได้ปะ
ผมชุบได้ผมชุบได้ผมมี
เหลือตัวเดียวเหลือตัวท้าย
ผมชุบนะผมชุบ
สู้เฟิร์ส ชุบเลยชุบเลย ชุบเลยเหลือตัวเดียว โอ้โหมันมาชุบเพื่อนแล้ว ต้า
ได้รู้ว่าผมได้รู้ได้ เจอ
ตาย ทำบอสเสร็จยังอ่ะ
ผมชุบไอ้เฟิร์สผมชุบ
burn นี่กด burn นี่กด burn กด burn กด burn
พี่ผมชุบเฟิร์สอยู่
เฮ้ยเอ้ยมันมาแล้ว ตายหนึ่ง หมดปะเนี่ยข้างนอกมีกี่ศพสองครบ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 
อุ้ยพี่ช่วยผมหน่อยลบ หนึ่งนัดแล้วพี่
เจ็บ ตาเอาหน่อยหน้าพี่
ผม reload อยู่บอมแลนแม่งเลยสัตว์
แฟนให้
พี่หลังมันมีตัวหนึ่งนะ
โอเค ตาย
ที่หลังมีตัวหนึ่งนะพี่
เออไอปอน save ไอปอนนี้อยู่
อุ้ย
กูงานให้มึงดักหน้าไว้มันยิงตายไปหนึ่งแล้ว
เจ็บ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 
เยี่ยหมาตกใจหมด
ตาย หลบระเบิดด้วย ตายแล้วตายแล้ว มันชุบกันปะเนี่ยอย่าปล่อยชุบดิ กูปาระเบิดไปลบถอยออกมาก่อนต้า แดงอยู่
เอาตัว แฟดน้ำแฟดน้ำ
ไปเลย
โดนโดนโดน
แตก
สวยสวย
มันถอยไปแล้ววะ หนึ่งนัดเจ็บ ตรงนี้ประตูเปิดวะ เฮ้ย บนหัวกูมีเฮีย
โอเค นี่หลัง
ลูกซองอยู่ข้างบนนะ
หลังมีหนูหลังมีหนู
ตายข้างบนตาย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ข้างหลังมีหนู
พี่มันข้ามหน้าต่างแล้ว ลูกซองพี่
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้ ข้างบนข้างบนข้างบน ไปให้
ตายหนึ่ง
ลงขวานนะ
เข้าหัวตาย ตายหนึ่ง
พี่ผมลงเลยไม่ได้มันดักอยู่หน้าประตูคือผมกระโดดลงไปผมตายพี่เลือดผมโล
ตายหมด ตายหมด
ผมสไนซ่อน
เอาเหี้ยคน ไอ้เหี้ยจะเอ๋พอดีปอนมึงรีบมาเลย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ชุดฟ้าอยู่หน้ามึงอ่ะ
ตาย
เออสวย
เข้าหัว มีตัวนึงมอร์ฟิน
เฮ้ยมีคนวิ่งมาไอ้ตรงนี้ ตายเข้าหัว สองตายสองแล้วอันนี้ไม่ใช่ทีมบอสนะเนี่ย
อยู่หลังบ้านนี้แคก
โอเค
เห็นแล้วอยู่หินนี้หินนี้หินนี้ ตาย
เอ้า
เฮ้ยระวังปอบอลระวังเซมบง มันง้างอ่ะมันทำท่าง้างอ่ะ อ๋อประตูล่างเปิด อ๋อมันไม่ให้เราเก็บบอส ตรงนี้เยอะ โดนแผ่นหนึ่ง ไม่ตาย เหี้ย
ซ้ายมีไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่น่าออกมาเลยเหมือนมันล่อ บนหัวมีนะ
โอ้โห
ตายสองแล้ว
เหี้ยเอ้ยต้นหนึ่งหนึ่ง โคตรว่ะ โอ้โห
มันหนีไปแล้ว
เดี๋ยวผมจุดตาให้ โอเค
ทิศศูนย์
เผาเลยไหมเผาไหม
เขาได้
มันยิงเหรอ เอาลวง
ยัดบทไม่สนลูกใครบอมแลนฟาดหน้าแม่งอย่างเดียว
โอ้โหมันเป็นสายแคมป์ว่ะ
ข้างล่างว่ะ
โอ้ย
พี่แม่ผมใจหมด
เจ็บกูเจ็บ
พี่ผมโดนกับดัก เหยียบไปแล้วพี่กับดักอ่ะ
มันตาย
อุ้ยเหยียบ ตรงผมเลยเปิดประตูมาเจอเลยพี่
ตายอีกหนึ่ง
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
อยู่ในซ้ายอีกหนึ่งว่ะ น่าชุบตาได้
ระวังนะ
อยู่ตรงนี้หนึ่งตัว
พี่
มันอยู่ทางขวา150
150โอเค
เฮ้ย โอ้โหอยู่หน้ากูเลยมายังไงวะ ช็อตโบ๊ะ
หน้าไม้โอ้โห
ช็อตโบ๊ะอะ หลัง ปอน ตายฟรีปะเนี่ย
เทรดไอ้เหี้ยปิง
ปิงว่ะต้าชุบได้ปะรีบชุบเลยถ้าชุบรีบชุบ
ปิง
ไม่ต้องสนลูกใคร ชุบเพื่อนต่อ อ๋อมันตายตัวนี้ตายต้ามันโดนใครยิงวะ
มีตัวหนึ่งนะมีตัวหนึ่งนะผมได้ยินตัวหนึ่งนะ
ข้างบนนะเสียงคน
ต้องผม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  ไอ้เหี้ยกูปิงเท่านั้นแหละ
พี่แฟดไป ไม่โดนว่ะ เจอตัวมันปะ
ไม่เจอพี่ผมโดนแฟด เรื่องผมเหลืออยู่50รอบสุดท้ายแล้วเจอแล้วตรงศพพี่ปอนพี่
แตก ชุบไอ้ปอนชุบปอนได้เหลืออีกตัวนึง พี่มาแรงไป
พี่ตรงหน้าต่างที่พี่ปอนกระโดดมา ผมสแกนแล้ว
โดดลงมาแล้ว มันโดดลงมาแล้ว กูระเบิดไปนะ จะเดินไปตรงนั้นนะ ตาย
โคตรดีเลยเลย <laughs> ผมดีเลย
สแกนนี้ต้า
หมดพี่หมด